ทำไมอยากได้ขันใบกี่สตางค์ซื้อไม่เป็นนะ ของได้ของฟรีใครให้มาล่ะ แล้วมีรูปใครอ่ะ ตำรวจ ผิดกฎหมายแบบไปเช็คดูดิแต่บางอย่างมันสมควรทำไหมเนี่ยเขาเรียกว่าความละอายเกรงกลัวต่อบาปไง รู้จักไหมฮิริโอตปะรู้จักไหม
ฮิริโอตปะรู้จักไหม
ถ้าเจตนาดีมันจะไปแจกทำไมขันน่ะฮะ แจกตุ่มที่แจกตุ่มเอาไว้เก็บฝนนี่ไงเล่าตุ่ม ขันมาทำไมแจกตุ่มที่แจกตุ่ม
แจกตุ่มที่แจกตุ่มขันมาทำไม โธ่ มันรู้อยู่เขาเจตนา ทำเพื่ออะไรเขาถามอยู่นั่นแหละ
ทำไมอ่ะเขาสีแดงสีแดงสีเหลืองสีอะไรก็ตักน้ำอาบได้ไหม ทำไมอยากได้สีแดง สีแดงมันอาบแล้วสบายกว่าสีอื่นเหรอ แล้ววันนี้ใครตักอาบใครอาบน้ำตักขันบ้างเธอใช้ขันหรือเปล่า แล้ว ทำไมอยากได้ขันใบกี่สตางค์ซื้อไม่เป็นนะ ของได้ของฟรี ใครให้มาล่ะ แล้วมีรูปใครอ่ะ ตำรวจ ผิดกฎหมายแบบไปเช็คดูดิ สนับสนุนการผู้กระทำความผิดหลบหนีคดีอ่ะ เอามาแพร่รูป ทั่วไปให้สังคม เห็นให้สังคมเขาอะไรล่ะ ให้ความสนใจอ่ะผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด แต่มัน น่าทำหรือเปล่านะบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรอกบางอย่างก็ผิดบางอย่างก็ไม่ผิด แต่บางอย่างมันสมควรทำไหมเนี่ยเขาเรียกว่าความ ละอายเกรงกลัวต่อบาปไงรู้จักไหมฮิริโอตปะรู้จักไหม หรือไม่รู้จัก ถ้าเป็นคนไทยเป็น นับถือพุทธศาสนานับถือให้มันครบเลยนะ ไม่ใช่เลือกนับถือบางข้อ ก็มันไม่มีรูปมันจะไปผิดอะไรเล่าเธอนี่ก็ถามแหมมีรูปหรือเปล่า ไม่มีก็อยากก็แจกไปอยากก็แจกก็แจกไปสิ ก็เขาก็งงมา ก็เดี๋ยวมีเดี๋ยวก็ไม่มี เธอก็รู้เจตนาเขาทำเพื่ออะไรเธอก็เป็นเครื่องขยายเสียงเขาอยู่ทุกวันนั่นแหละ ถ้าเจตนาดีมันจะไปแจกทำไมขันน่ะฮะ แจกตุ่มที่แจกตุ่ม เอาไว้เก็บฝนนี่ไงเล่าตุ่มขันมาทำไม โธ่ก็รู้อยู่เขาเจตนา ทำเพื่ออะไรก็ถามอยู่นั่นแหละ แต่แรกคนทำเจ้าที่ก็เบื่อขี้เกียจทำไม่อยากทำอ่ะ ไม่รู้จะทำไปเพื่อใคร เป็นศัตรูกับข้างโน้นข้างนี้จะจำกัดข้างโน้นข้างนี้ ยุ่งมากนะก็มันทุกพวกอะไปลองทำอะไรทั้งสิ้นอ่ะ จะได้พอใจสักที